ว่ากันว่าเขาเป็น fashionista เป็นนักเต้นที่สามารถขับรถแข่งได้นิดหน่อย
Lewis, what do you do for a living?
I'm actually a professional dancer, but I'm part-time racer as well.
Okay.
ว่ากันว่าเขาเป็นนักแข่งรถที่แรงที่สุดแพงที่สุดอย่าง formula 1
Hamilton has made up 4 places, wins the German Grand Prix.
แต่ดันไม่ชอบขับรถในชีวิตจริง
I don't like to drive.
You don't like to drive?
No, people always ask me. I actually don't really like driving unless I'm going fast. <laughs>
ว่ากันว่าเขาคือนักแข่ง formula 1 ที่ประสบความสำเร็จที่สุดด้วยแชมป์โลกกว่า 7 สมัย
Lewis Hamilton from 14th on the grid wins the German Grand Prix, 7-time champion of the world.
โย่สวัสดีเพื่อนเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับมีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่รายการเล่าเรื่อง 4 ล้อซีซั่น 5 ของ 7 อันดับรถพันล้านของท่าน sir lewis แฮมิลตัน สบายดีกันไหมเพื่อนยินดีต้อนรับแฟนๆเล่าเรื่อง4ล้อนะครับใครติดตามเราก็จะเห็นนะครับว่าเราเนี่ยมีโอกาสไปเชียร์พี่หลุยติดขอบสนามที่สเปนมาแล้วไปนั่งคุยกับแกมาแล้วไปเล่นโต๊ะบอลกับแกก็เล่นมาแล้วนะครับแกน่ารักมากนะครับน่ารักมากก็ยังรอทางเมืองนอก approve คลิปอยู่นะครับที่ไปสัมภาษณ์พี่หลุยแฮมิลตันนะครับรออีกนิดหนึ่งนะครับทุกคนนะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับว้าวแล้วขอเท้าความนิดนึงนะครับที่ทำเกี่ยวกับเปิดคอลเลกชันของพี่หนุ่มนะครับก็มีโอกาสได้คุยกับพี่หนุ่มนะครับพี่หนุ่มก็บอกว่าเฮ้ยจะไปทำข้อมูลเกี่ยวกับพี่ทำไมไปเล่าเองทำไมเดี๋ยวมาคุยกับพี่เลยดีกว่านะครับโอ้โหก็เป็นเกียรติของช่องเราอีกครั้งนะครับขอบคุณพี่หนุ่มล่วงหน้าไว้เลยนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะขอโอกาสไปรบกวนพี่หนุ่มนะไปสัมภาษณ์ถึงที่นะครับแล้วก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันรอติดตามไว้เลยนะครับผมมาถ้าพูดถึงข้าวหอมก็ต้องนึกถึงข้าวหอมมะลิตาเสวย โอ้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะครับของผมเองนะครับสั่งได้ที่ Mac Rice Official นะครับทาง TikTok แล้วก็ Shopee นะฝากด้วยนะครับทุกคนหรือว่าปักตะกร้า Shopee ไว้ตรงนี้นะครับไปกดกันได้นะครับแต่ถ้าพูดถึงหนึ่งในนักขับ F1 ที่เก่งที่สุดในโลกนะครับเราก็ต้องย้อนไปในปี 1985 ปีเดียวกับที่ Microsoft ปล่อย Windows 1.0 ออกมาเพราะว่ามีเด็กชายที่มือซ้ายถือพวงมาลัยมือขวาถือหมวกจากท้องแม่ณเมือง Stevenage Hertfordshire ณดินแดนผู้ดีจิบน้ำชาประเทศอังกฤษและเขามีชื่อว่าลูวิส คาร์ล เดวิสัน แฮมิลตัน และเขาเกิดมาในครอบครัวที่คุณพ่อแอนโทนี แฮมิลตันเป็นผู้จัดการฝ่ายไอทีนะครับไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากแต่ก็ไม่ได้ยากจนเรียกว่าพอเพียงต่อการใช้ชีวิตนะครับเพื่อนๆและด้วยความที่พี่ลุยส์เป็นลูกครึ่งนะครับพ่อเป็นคนผิวสีส่วนแม่เป็นคนผิวขาวทำให้การใช้ชีวิตในโรงเรียนเป็นอะไรที่ลำบากมากๆครับแกเนี่ยโดนบูลลี่หนักมากๆเนื่องจากสีผิวแกไม่เหมือนชาวบ้านเขาแกเนี่ยกับเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนผมเป็นเด็กเนี่ยผมจำได้ว่าสิ่งที่ทำได้ก็คือการเงียบไว้อย่างเดียวเพราะผมรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจผมจริงๆผมก็เลยเก็บไว้เองดีกว่านี่ก็คือสิ่งที่พี่หลุยต้องเจอตอนเด็กครับและถ้าเพื่อนๆเป็นพี่หลุยเพื่อนๆจะทำยังไงครับระหว่างเก็บไว้เองเงียบๆคนเดียวหรือจะมีวิธีรับมือยังไงครับแต่สิ่งที่พี่หลุยทำครับคือ แกเนี่ยเก็บความแค้นความโมโหเอาไว้ในใจ แล้วก็ไปปลดปล่อยในคลาสเรียนคาราเต้กับต่อยมวยครับผมมันต้องอย่างนี้ และอีกสิ่งที่แกทำก็คือการไปดู formula 1 กับพ่อที่สนามซิลเวอร์สโตนช่วงเสาร์อาทิตย์เพื่อช่วยให้ลืมการโดนบูลลี่ได้นั่นเองครับ ซึ่งผมเชื่อว่านี่แหละครับเป็นก้าวเล็กๆที่จุดประกายความฝันการเป็นนักแข่ง formula 1 ของแกอย่างแน่นอนครับและยิ่งไปกว่านั้นครับทุกคนตอนที่แกอายุได้ 5 ขวบพ่อก็ซื้อรถบังคับมาให้เล่นอีกครับและยิ่งเป็นเด็กกิจกรรมแบบพี่หลุยนี่ไม่พลาดครับที่จะเอารถบังคับคันแรกของพ่อเนี่ยไปลงแข่งในรายการ BRCA Championship เพื่อแก้แค้นแก้เครียดซะเลย และผลปรากฏว่าแกแข่งจบที่ 2 ครับโอ้โห และแกไม่ได้ชนะเด็กๆอายุเท่าแกนะครับแกเล่นถอนงอกผู้ใหญ่ในวงการเลยครับและด้วยชัยชนะครั้งนี้ครับมันเหมือนจะดีใช่ไหมครับเนี่ยฉันชนะผู้ใหญ่ได้แต่ด้วยความเป็นประเทศอังกฤษในยุคนั้นนะครับมันก็ไม่วายที่ทำให้แกเนี่ยโดนบูลลี่เรื่องสีผิวอีกเหมือนเคยครับนั่นก็เลยทำให้คุณพ่อของแกเนี่ยกลุ้มใจไม่รู้จะทำยังไงดีครับจนกระทั่งผ่านไปอีก1 ปีในค่ำคืนแห่ง มารายแครีอยู่ดีๆเนี่ยคุณพ่อเนี่ยก็เปิดประตูมาปึ้งแล้วบอกพี่หลุยว่า แกต้องสัญญากับฉันนะว่าถ้าฉันซื้อสิ่งนี้ให้แกต้องตั้งใจเรียนไม่ไปโรงเรียนสายไม่โดดเรียนไม่เกเรและถ้าแกทำได้เนี่ยฉันก็จะสัญญาเลยว่าฉันจะทำทุกวิถีทางเพื่อสนับสนุนแกเต็มที่และเพื่อนเดาเล่นๆสิครับว่าสิ่งที่คุณพ่อให้กับพี่หลุยนั่นคืออะไรครับติ๊กตอกติ๊กตอกและสิ่งที่คุณพ่อซื้อให้พี่หลุยก็คือ รถแข่ง โกคาร์ท ซึ่งแน่นอนนะครับก็คงจะไม่ใช่มือหนึ่งโกคาร์ทคันนี้เนี่ยเป็นรถมือสองครับแต่จะว่าไปเนี่ยราคาของรถคันนั้นนะครับก็เทียบเท่ากับเงินเดือนของคุณพ่อ1เดือนเต็มๆเลยหลังจากได้รถมานะพี่หลุยก็ใช้เวลาว่างไปขับโกคาร์ทเล่นตามสนามแข่งแถวบ้านซ้อมไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับและในเกมกรังปรี2ครบ2ปีแกก็เริ่มลงแข่งโกคาร์ทครั้งแรกตอนอายุ8ขวบครับและอย่างที่เพื่อนๆรู้ครับว่าวงการแข่งรถเนี่ยไม่ว่าเพื่อนๆจะแข่งโกคาร์ทแข่งรถคาร์ทต่างๆไม่ว่าจะคาร์ทอะไรก็ตามนะครับมันใช้เงินเยอะมากๆนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะต้องเป็น GT3 หรือ Formula 4 Formula 3 Formula 1 นะครับแค่โกคาร์ทเนี่ยก็ใช้เงินมหาศาลมากแล้วนะทุกคนนั่นก็เลยทำให้คุณพ่อของพี่หลุยเนี่ยรูดบัตรเครดิตจนเต็มวงเงินตลอดแถมยังต้องรับจ็อบเสริมเพิ่มอีก 3-4 งานเป็นนั่งพนักงานขายรับติดป้ายขายบ้านให้กับเอเจนซี่ต่างๆหรือจะเป็นเด็กล้างจานแกก็ยอมทำหมดครับเพื่อที่จะทำตามสัญญาที่เคยให้ไว้กับพี่หลุยส์เมื่อ2ปีที่แล้วครับนี่ก็คือความรักของ คุณพ่อที่ยิ่งใหญ่มากๆไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆครับพอเพื่อนฟังถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็คงจะดีใช่ไหมครับพี่หลุยดูน่าจะชีวิตดีขึ้นแล้วนะครับได้แข่งโกคาร์ทได้มีสังคมใหม่ๆแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยครับเพราะด้วยความที่พี่แกเนี่ยสีผิวไม่เหมือนชาวบ้านชาวนาเขาแถวนั้นเนี่ยจะทำยังไงจะไปแข่งอะไรจะลงอะไรจะเดินแบบไหน จะทำตัวไง มันก็ไม่พ้นการที่แกโดนบูลลี่อยู่ดีครับ มันก็เลยทำให้แกเนี่ยเคยพูดไว้ตอนอายุ 10 ขวบว่า ครั้งแรกที่เกิดขึ้นกับผม ผมรู้สึกโกรธ และอยากแก้แค้นมากๆ แต่ถ้ามีคนมาพูดกับผมตอนนี้ ผมก็ช่างมัน เดี๋ยวค่อยไปเก็บมันในสนาม และด้วยการฝึกซ้อมอย่างหนักทั้งใน Racing Simulator และในสนามแข่งทำให้แกสามารถตรอกหน้าคนที่บูลลี่แก ด้วยการคว้าชัยในการแข่งขัน British Junior Cadet Kart Championship และยังไม่พอครับ แกยังเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดที่ชนะการแข่งขันนี้อีกด้วย แกก็เลยได้รับเชิญไปงาน Auto Sport Award ทำให้แกได้เจอกับคนคนหนึ่งครับที่มาเปลี่ยนชีวิตแกไปตลอดกาลนั่นก็คือคุณลุงรอนเดนิสที่เป็นหัวหน้าทีมแข่งรถ CEO และเป็นเจ้าของแมคคาเรนนั่นเอง โดยความที่พี่หลุยแกชอบดู Formula 1 ตั้งแต่เด็กครับทำให้แกรู้ว่าป๋ารอนเนี่ยเป็นใคร แล้วจะไปรออะไรเลยครับ โอกาสอยู่ข้างหน้า อย่าให้หลุดมือไปเป็นอันขาดครับ แกก็เลยเดินดุ่มๆไปขอป๋ารอนถ่ายรูปและบอกว่า สวัสดีครับ ผมหลุยแฮมิลตัน ผมเพิ่งชนะ British Championship มา และสักวันผมจะขับรถของคุณให้ได้ โปรดช่วยเติมเงิน TrueMoney 20 บาทไม่ใช่ป๋ารอนเห็นแววเด็กคนนี้พร้อมแววตาที่มุ่งมั่น ก็เลยหยิบรูปขึ้นมาพร้อมกับเขียนข้อความ แล้วก็ส่งกลับไปให้พี่หลุย ด้านหลังรูปใบนั้นเนี่ยมีเบอร์โทรของป๋ารอนเขียนอยู่ และก็มีข้อความว่า อีก 9 ปี ค่อยโทรมานะ และด้วยแรงบันดาลใจเต็มเปี่ยมกับเป้าหมายการเป็นนักแข่งให้กับทีม McLaren Mercedes ทำให้แกสามารถชนะ British Championship อีกครั้งหนึ่ง ก็เลยทำให้ไม่ต้องรอถึง 9 ปีครับป๋ารอนกลับเป็นคนโทรหาพี่หลุยแฮมิลตันทันที
น้องน้องชื่ออะไรอ่ะ บ้านอยู่ไหนอันนู้นนี่นั่นน้องเดี๋ยวอาทิตย์นี้ทีมโกคาร์ทพี่ขับน้องมาขับกับทีมพี่ไหม
แกก็ได้ชวนพี่หลุยมาร่วมงาน McLaren Mercedes Young Driver Program พร้อมระบุในสัญญาว่าในอนาคตจะได้ขับ F1 ด้วยนะ และนี่ถือว่าเป็นการเซ็นสัญญานักขับที่มีอายุน้อยที่สุดตั้งแต่เคยมีมาครับ ด้วยตอนนั้นเนี่ยพี่หลุยอายุแค่ 13 ขวบเท่านั้น แน่นอนครับเซ็นสัญญาปุ๊บพี่หลุยไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนโชว์ผลงานทันทีครับผม ภายในระยะเวลาแค่ 3 ปีนะครับแกก็ได้คว้าชัยในการแข่งขันโกคาร์ทถึง 5 รายการเลยทีเดียว หรือแม้กระทั่งตอนแก up ไปขับ Formula Renault ในปี 2003 Formula 3 Euro Series ในปี 2005 กับ GP2 Series ในปี 2006 แกเล่นคว้าชัยทุกรายการเลยครับทำให้ในปี 2007 หลังจากที่นักขับทีม McLaren Mercedes ทั้งสองคนลาออกจากทีม คนหนึ่งก็ไป NASCAR อีกคนย้ายไปขับให้กับ Ferrari นี่ก็เลยกลายเป็นประตูทองโอกาสทองของแกอีกครั้งหนึ่งครับที่แกจะได้ขึ้นไปขับรถสูตรหนึ่งที่มีสมรรถนะสูงที่สุดในโลกอย่าง Formula 1
Hamilton, we've got yellow flags at the back. Hamilton's had some manners put on him by Kubica.
ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยทุกคนมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่คนที่ไม่เคยขับรถ F1 แล้วมาลงแข่ง F1 เลยเนี่ยมันแทบจะแบบโอ้โหเหมือนกับไปอวกาศนะครับทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยพี่หลุยเนี่ยแกได้มีโอกาสซุ่มซ้อมรถ F1 ของทีม McLaren Mercedes รุ่น MP4 21 ตั้งแต่ปี 2004 เลยครับและแกก็ไม่ได้ซ้อมแค่รอบ 2 รอบนะครับแกเนี่ยซ้อมขับมาเรื่อยๆกว่า 8,000 กิโลหรือถ้าเอาระยะทางไปวัดในสนามบ้านเกิดซิลเวอร์สโตนของแกเนี่ยก็เท่ากับว่าแกเนี่ยได้ขับวนในสนามซิลเวอร์สโตนไปแล้ว 1,358 รอบครับ ฉะนั้นเนี่ยพร้อมยิ่งกว่าพร้อมนะครับ ผมก็ไม่แปลกใจว่าในการแข่งขันครั้งแรกของแก ที่แกได้ลงแข่ง F1 นะครับ แกก็เล่นติด 1 ใน 3 ไปแล้ว 12 ครั้งจาก 17 สนาม และได้ที่ 1 ถึง 4 ครั้ง จนทำให้แกเป็นอันดับ 2 ของปีนั้นครับ เป็นรองแชมป์แค่ 1 แต้มเท่านั้น และยิ่งไปกว่านั้นครับ แค่ปีเดียวที่แกแข่ง F1 แกสามารถคว้าแชมป์โลกในปี 2008 ทำให้แมคคาเรนตัดสินใจต่อสัญญาพี่หลุยด้วยเงิน 2,165 ล้านจนถึงปี 2012 แต่เส้นทางชีวิตก็ไม่ได้โรยด้วยดอกกล้วยไม้ครับ เพราะตั้งแต่ปี 2009 ถึง 2012 เนี่ย ทุกคนก็คงจะเห็นนะครับว่าแกเนี่ยไม่เคยได้แชมป์โลกเลย แล้ว performance ของแกเนี่ยก็เก็บแต้มได้ที่ 4 ที่ 5 ได้ที่ 1 แค่ 3-4 สนามก็เท่านั้น แถมแต่ละปีต้องมี 3-5 สนามที่แข่งไม่จบด้วยเหตุผลรถพังยางไม่ดีอะไรแบบนั้นครับ แกก็เลยเกิดความท้อแท้ใจมากๆครับ feel แบบทำไมรถเรามันมีปัญหาบ่อยแบบนี้เนี่ยแล้วแบบนี้มันจะไปชนะได้ยังไง ซึ่งก็ประจวบเหมาะเจาะกับทีม Mercedes-AMG Petronas ที่แชมป์7สมัยอย่างป๋าไมเคิลชูมาเกอร์เพิ่งจะเกษียณพอดีทำให้ทาง Mercedes-Benz เนี่ยต้องเฟ้นหานักขับมือทองหน้าใหม่เพื่อมาสืบสานต่อตำนาน และก็ได้ตัดสินใจทุ่มเงินกว่า 2,600 ล้านบาทเพื่อซื้อตัวพี่หลุยให้มาขับกับทีม
Could barely sleep last night. It's quite an exciting day for us.
และผลปรากฏว่าหลังจากพี่หลุยแข่งให้เบนซ์ในปีแรกปี 2013 แกจบซีซั่นด้วยอันดับ 4 แถมยังได้แชมป์แค่ 1 สนามเท่านั้น ผมก็ไม่แน่ใจว่าปีแรกเนี่ยมันเป็นการปรับตัวครั้งยิ่งใหญ่หรือว่าแกยังไม่ชินรถหรือว่ามันยังไม่มีอะไรออกมาก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้นะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นนะครับว่าแกเนี่ยเล่นกวาดแชมป์โลกกันยาวๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นปี 2014 2015 2017 2018 2019 2020 ก็จะมีเป็นรองแค่เพื่อนนักแข่งของแกแค่ปีเดียวเท่านั้นครับคือ 2016 เป็นรองแค่นิโค รอสเบิร์ก นอกนั้นเนี่ยแกเล่นเหมาหมดครับ ก็เลยขึ้นแท่นเป็นนักแข่ง F1 ที่ได้แชมป์เยอะที่สุดในโลก 7 สมัยเทียบเท่ากับป๋าไมเคิลชูมาเกอร์ และด้วยความเก่งกาจของแกนะครับ ด้วยความเป็นคนอังกฤษด้วยสร้างชื่อเสียงให้ประเทศติดต่อกันขนาดนี้เนี่ย แกก็เลยได้รับเกียรติจากราชวงศ์อังกฤษสถาปนายศให้แกเป็น sir lewis แฮมิลตันครับผม แต่ทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับว่าสถิติแชมป์โลกที่ยาวนานที่สุดเนี่ยมันก็คือแค่ 7 สมัยที่ทำโดยป๋าไมเคิลชูมาเกอร์และแน่นอนครับนักแข่งรุ่นใหม่อย่างพี่หลุยเนี่ยทุกคนเนี่ยก็กระหายที่จะทำลายสถิตินั้นโดยการแค่แกชนะเพิ่มอีกแค่ครั้งเดียวขอเป็นแชมป์โลกมากกว่าแค่ปีเดียวเท่านั้นแกก็จะได้ถือครองสถิติมากที่สุดในโลกโดยไม่เคยมีใครเทียบได้ครับและในปีนั้นเอง 2021 เป็น race สุดท้ายที่เรียกว่าหยุดโลก พี่ลุยส์แฮมิลตันและแม็กเวอร์สเตฟนแต้มเนี่ยเรียกว่าชนกันเลย ตัดสินกันที่สนามสุดท้าย ใครเข้าที่ 1 ได้เป็นแชมป์โลกนะปีนั้นไป ถ้าพี่หลุยเข้าเขาก็จะได้เป็นแชมป์โลก 8 สมัยมากที่สุดในประวัติศาสตร์และขึ้นแท่นเป็นคนแรกที่คว้าแชมป์ได้เยอะที่สุดในโลกและไม่มีใครเทียบได้ แต่ถ้าพี่แม็กเวสเตฟเฟนชนะเนี่ยก็จะกลายเป็นปิดประตูความฝันของพี่หลุย และก็เปิดตำนานบทใหม่ให้คนทั้งโลกรู้จักกับชื่อแม็กเวสเตฟเฟนถ้าเกิดว่าใครติดตาม race นี้ก็จะรู้นะครับว่ามันทั้งดราม่าทั้งดุเดือดทั้งอะไรต่างๆ มากมายนะครับแล้วก็ตอนจบเนี่ยก็กลายเป็นพี่แม็กเวสเตฟเฟนชนะคว้าแชมป์ไปเป็น Champion of the World ครั้งแรกใน formula 1 ของแกครับและแกก็เล่นคว้าแชมป์โลกต่อเนื่อง 4 ปีติดเลยครับพี่หลุยแกเนี่ยก็ถึงกับเซ็งครับแถมทาง Mercedes เนี่ยยังต่อสัญญากับแกแบบปีต่อปีอีกแกก็รู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะหลุดจากเก้าอี้ตอนไหน แต่ในทางกลับกันครับท่ามกลางความมืดมิดก็มีม้ามืดที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาอันเป็นแสงสว่างด้วยข้อเสนอสัญญาที่มากกว่าระดับ 2-3 ปี และ offer เงินย้ายค่ายโปรใหม่อีกปีละ 3,000 กว่าล้าน เพื่อให้พี่หลุยย้ายมาขับให้กับเขา และทีมนั้นก็คือ Scuderia Ferrari HP โหโลโก้ใหญ่ ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วนะครับ พี่หลุยเนี่ยก็ต้องตอบตกลงเพราะหนึ่งในความฝันของเด็กผู้ชายทุกคนก็คือได้เป็นนักขับให้กับรถแข่งสีแดง Ferrari ที่เป็นสัญลักษณ์แห่งการแข่งรถมากว่า 90 ปี และแน่นอนนะครับทุกคนด้วยความที่พี่หลุยของเราเนี่ยเป็นถึงนักแข่ง formula 1 ที่ประสบความสำเร็จขนาดแชมป์โลก 7 สมัยทำให้แกเนี่ยมี net worth หรือมูลค่าทรัพย์สินสุทธิเนี่ยสูงถึง 14,300 ล้านบาทครับฉะนั้นเงินขนาดนี้นะครับก็ไม่แปลกใจว่าแกเนี่ยจะมีคอลเลกชันรถหรูๆเท่ๆแรงๆเก็บไว้ฉะนั้นตอนนี้ครับเราไปดู 7 อันดับรถของพี่ลูอิสแฮมิลตัน อันดับ 7 มันคือรถที่พี่หลุยได้ร่วมพัฒนาขึ้นมา มันคือรถ hypercar แต่ใช้เครื่อง formula 1 และที่นี่ก็คือ Mercedes AMG 1 เพื่อนๆเชื่อไหมว่าพี่หลุยแกเนี่ยไม่ได้ซื้อแค่ 1 คันนะครับ แกซื้อไปถึง 2 คันจาก 275 คันทั่วโลก คันหนึ่งให้ตัวเองอีกคันให้คุณพ่อแอนโทนีและแกก็คือหนึ่งในผู้ร่วมพัฒนาเจ้าคันนี้ขึ้นมาด้วยครับ ยิ่งตอนแรกๆเนี่ยวิศวกร AMG นะครับได้คุยกันเลยว่าแค่ตอนคิดโปรเจกต์แรกเล่นๆว่าต้องเอาเครื่อง F1 มาใส่ในรถเนี่ยก็ถือว่าบ้าไปแล้วนะครับและยิ่งฝ่ายบริหารเซ็นอนุมัติเนี่ยนี่คือต้องเมากันทั้งโรงงานเลยนะครับถึงจะยอมให้โปรเจกต์นี้ออกมาได้ เพราะนี่ถือเป็นครั้งแรกของโลกครับที่รถถนนจะใช้เครื่องยนต์เดียวกับรถแข่งที่ล้ำที่สุดในโลกอย่าง formula 1 แม้กระทั่งพี่หลุยเคยพูดว่า
ผมยังแทบไม่เชื่อเลย ที่รถคันใหม่จะใช้เครื่องรถแข่ง F1 เดียวกับที่ผมเคยชนะในปี 2015
นั่นก็คือเครื่อง 1.6 ลิตร V6 e-Turbo แต่เพิ่มเติมคือมอเตอร์ไฟฟ้า 4 ตัวที่รีดแรงม้าได้สูงถึง 1,063 ตัว ชนกับเกียร์ single clutch 7 speed ที่ทำสู่ 100 ใน 2.9 วิ สู่ 1 200 ใน 7 วิ สู่ 1 300 ใน 15.6 วิ พร้อมต่อความเร็วสูงสุดไปที่ 352 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ความพิเศษของเครื่องตัวนี้ครับ ก็คือมันสามารถลากรอบได้สูงถึง 11,000 รอบต่อนาที ผมก็ไม่แปลกใจนะครับที่มันสามารถทำเวลาในเนื้อบวกลิงด้วยเวลาแค่ 6 นาที 29.09 วินาทีเท่านั้น ขึ้นแท่นเป็นรถ production ที่เร็วที่สุดในสนามเนื้อบวกลิงอย่างเป็นทางการ และถ้าเพื่อนๆอยากเท่เหมือนพี่หลุยนะครับ เจ้า AMG 1 ก็สนนราคาอยู่ที่ 100 ล้านบาทเท่านั้น แต่เสียใจด้วยนะครับ เพราะนี่มันคือราคาป้ายแดง และมันขายไปหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ต้องซื้อมือ 2 ด้วยค่าตัวราวๆ200 ล้านบาทแบบไม่รวมภาษีนำเข้า และจริงๆ แกมีเบนซ์อีกเพียบครับ ทั้ง G63 EQC AMG GT SLS Black Series สีเดียวกับพี่อ๋องทิศพล หรือแม้กระทั่งรุ่นพิเศษอย่าง Mercedes-Benz SL 63 Championship 2014 Collector Edition ก็มีแถมรุ่นคลาสสิกอย่าง 300 SL Roadster W198 ก็มีด้วยเช่นกันครับ อันดับ 6 มันคือหนึ่งใน Holy Trinity ของ Hypercar
Welcome everyone to the Hypercar Holy Trinity.
มันคือรถที่ใช้ชื่อแบรนด์ตัวเองเพื่อเป็นชื่อรุ่น และเจ้านี่ก็คือ Ferrari La Ferrari และนี่ก็เป็นอีกคันที่พี่หลุยส์มีถึง 2 คันครับ ทั้งรุ่นคูปและรุ่นเปิดเหม่ง Aperta สีขาว และตัวคูเป้ของแกเนี่ยก็ยังเป็นสีพิเศษ Rosso Fuoco ที่เป็นการพ่นสีแดงทับกัน 3 ชั้น กับค่าสีเกือบ 2 ล้านบาท ค่าสีนี้ซื้อรถ D segment อย่าง Camry Accord คันหนึ่งที่ประเทศไทยได้สบายเลยครับเพื่อนๆ หรือจะซื้อ Honda Wave 110i 54 คันก็ยังได้ และมันมากับหน้าตาใหม่ที่ผมบอกเลยว่าฉีกทุกการออกแบบของรุ่นพี่อย่าง Ferrari Enzo และเมื่อเทียบกับรถในปีเดียวกันในปี 2013 ครับ มันล้ำและเท่มาก ๆ คุณ Flavio Manzoni ออกแบบได้ลงตัวจริง ๆ ครับ และมันมาเครื่อง 6.3 ลิตร V12 NA บวกระบบไฮบริดรีดแรงม้าได้รวม 950 ตัวกับแรงบิด 900 นิวตันเมตร ชนกับเกียร์ dual clutch 7 speed ที่สามารถทำสู่ 100 ได้ใน 2.6 วิ 0 ถึง 200 ได้ใน 6.9 วิ และ0 ถึง 300 ได้ใน 15 วินาทีกับ top speed ทะลุ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และถ้าเพื่อนๆอยากได้เจ้า LaFerrari ผมเห็นในไทยตอนนี้มีอยู่คันนึงครับ สีเหลืองที่ว่ากันว่ามากับค่าตัวทะลุ 200 ล้านเลยครับ และจริงๆแล้วครับ พี่หลุยแกก็เป็น Ferrari fanboy อยู่แล้วครับ เพราะว่านอกจากแกจะมี LaFerrari แล้วแกก็ยังมี Ferrari เครื่อง V2 วางหน้าอย่าง 599 GTO สีดำและซื้อ 599 SA Aperta ที่ผลิตมาแค่ 80 คันเพิ่มอีกคันครับ อันดับ 5 มันคือรถที่คนสร้างมันขึ้นมาเนี่ยมีคำติดปากว่า "There's no substitute for an cubic inch" มันคือรถที่แฟน muscle car อยากได้มันมากที่สุด และมียูทูบเบอร์โดนยึดเพราะว่าครอบครองเจ้าคันนี้ และเจ้านี่ก็คือ Ford Mustang Shelby GT 500 ผมเห็นรูปพี่หลุยเนี่ยคู่กับ GT 500 สีแดงใน Instagram นะครับ แกจุงน้องหมา Roscoe ยืน act เท่อยู่ข้างรถด้วยครับ และที่เพื่อนๆเห็นก็คือ Shelby GT 500 ปี 1967 ที่ถูกแต่งเป็นรถในหนัง Gone in 60 Seconds AKA Eleanor มันมากับเครื่อง 7 ลิตร V8 NA ที่รีดแรงม้าได้ 355 ตัวกับแรงบิด 570 นิวตันเมตร ชนกับเกียร์ธรรมดา 4 สปีด ส่งกำลังไปยังล้อหลังที่สามารถทำศูนย์100 ได้ใน 6.5 วิกับ top speed ราวๆ 225 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แถมมากับความกินน้ำมัน 5 กิโลเมตรต่อลิตรครับ และคุณลุงแคโรลเชลบี้ผลิตเจ้า GT 500 มาแค่ 2,048 คันทั่วโลกเท่านั้น และสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้เจ้า GT 500 ธรรมดานะครับก็อยู่ราวๆ 9.5 ล้าน แต่ถ้าเป็น Eleanor แท้ๆเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ 27 ล้านบาทครับผม อันดับ 4 มันคือรถที่ถูกสร้างโดยคุณลุงแคโรลเชลบี้อีกแล้ว
My name's Carroll Shelby, and performance is my business.
และมันเป็นรถ roadster คันเล็กๆ แต่ใช้เครื่องใหญ่กว่า Rolls Royce และเจ้านี่ก็คือ Shelby 427 Cobra ผมเชื่อว่าเจ้าโคบราคันนี้นะครับ จะเป็นหนึ่งในรถที่พี่หลุยชอบที่สุดก็เป็นได้ เพราะแกถึงกับโพสต์เฟซอวดรถตัวเองเลย แต่จะว่าไปครับรถมันก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนๆ ขนาดมันถูกผลิตมาในปี 1966 ผ่านมาแล้วเกือบ 60 ปีก็ยังสวยอยู่เลย แถมมันยังมาเครื่องใหญ่เบิ่มๆ 7 ลิตร V8 NA ตัวเดียวกับมัสแตงในอันดับที่แล้ว แต่รีดแรงม้าได้แรงกว่าครับที่ 425 ตัวกับแรงบิด 651 นิวตันเมตรชนกับเกียร์ธรรมดา 4 สปีด และเมื่อเครื่องแรงขนาดนี้อยู่บนรถเทียมหนักแค่ 1 ตัน มันก็เลยทำศูนย์100 ได้ใน 3.4 วิ และ top speed ทะลุ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับผม และว่ากันว่าพี่หลุยแกเนี่ยซื้อคันนี้มาแพงถึง 70 ล้านเลยทีเดียว และถามว่าพี่หลุยรักคันนี้แค่ไหนใช่ไหมครับ แกถึงกับซื้อเจ้า 427 Cobra อีกคัน แต่เป็นปี 1967 เพื่อรักษาสภาพของคัน 196 ให้ดีที่สุดนั่นเองครับ พูดง่ายๆว่ากลัวรถที่เรารักจะโทรมนะครับ ก็เลยซื้ออีกคันหน้าตาเหมือนกันมาขับ 1 คันไว้ขับอีก 1 คันไว้โชว์ โอ้โห สุดยอด เนี่ยเพื่อนผมหลุย ferrari อันดับ 3 มันคือรถที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยพนักงานเก่าของโรงงาน Lamborghini ที่ลาออกไปเปิดบริษัทเอง มันคือรถที่มีชื่อพี่ลุยส์อยู่ในชื่อรุ่นรถด้วย และเจ้านี่ก็คือ Pagani Zonda 760 LH นี่อาจจะเป็นรถที่พี่หลุยขับบ่อยที่สุดก็ว่าได้ครับ พอเวลาแกขับไปไหนก็จะมีคนถ่ายรูปเต็มไปหมดเลย ผมก็ไม่แปลกใจนะเพื่อนๆที่คนจะดูครั้งแรกแล้วรู้สึกว่านี่คือรถของพี่หลุยเพราะแกเล่น config สีม่วง Purple Carbon ตัดกับสีดำทั้งภายนอกและภายในเลยครับ และมันมากับเครื่อง AMG 7.3 ลิตร V12 NA ที่รีดแรงม้าได้ 750 ตัวกับแรงบิด 780 นิวตันเมตร และเป็นครั้งแรกที่เจ้า 760 ได้เกียร์ธรรมดา 6 สปีด เนื่องจากพี่หลุยเป็นคน request เอง และมันทำศูนย์100ได้ใน 3 วิกับ top speed ที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบสบายๆ แล้วว่ากันว่าครับพี่หลุยเนี่ยได้ขายเจ้า 760 LH ไปในปี 2021 ด้วยเงินสูงถึง 343 ล้านบาทแบบไม่รวมภาษีนำเข้าครับผมนี่ขนาดพี่หลุยเคยขับชนที่โมนาโคในปี 2015 ก็ยังแพงขนาดนี้นะครับแถมเจ้าของใหม่ที่ซื้อไปก็ยังขับไปชนในอุโมงค์แพนไนบัชที่เวลส์ต่ออีกรอบด้วยครับ สงสัยจะมีอาถรรพ์อันดับ 2 มันคือหนึ่งใน Holy Trinity Hypercar ยุคแรก มันคือรถที่มาสืบสานตำนานเครื่อง NA ที่เร็วที่สุดในโลกและเจ้านี่ก็คือ McLaren P1 เจ้า McLaren P1 คือรถที่พี่หลุยใช้อยู่บ่อยครั้งครับที่โมนาโคด้วยตัวรถสีน้ำเงินเด่นๆแบบนี้และเจ้า P1 ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ล้ำสุดๆในยุคเมื่อ 12 ปีที่แล้วครับกับการใช้เครื่อง 3.8 ลิตร V8 Twin Turbo บวก Plug-in Hybrid ที่รีดแรงม้าได้ 903 ตัวกับแรงบิด 900 นิวตันเมตรชนกับเกียร์ Dual Clutch 7 Speed ที่ทำ0 100 ได้ใน 2.6 วิ 0 200 ใน 6.8 และ 0 300 ใน 16.5 วินาทีและ Top Speed เนี่ยถูกล็อกไว้เพื่อความปลอดภัยไว้ที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแถมยังมากับฟังก์ชันของรถแข่ง F1 ด้วยครับกับระบบ DRS และ KERS ที่เบรกและปั่นไฟกลับเข้าไปในแบตนั่นเองครับซึ่งเหมาะกับเพื่อนๆสายกระทืบเบรกมากๆครับยิ่งกระทืบเบรกบ่อยเท่าไหร่ก็ยิ่งประหยัดน้ำมันเพราะปั่นไฟไปเลี้ยงได้มากเท่านั้นครับรีบแท็กเพื่อนมาซื้อเลยนะครับและสำหรับค่าตัวเจ้าคันนี้ครับพี่หลุยก็จัดมาราวๆ40 ล้านบาทเท่านั้นเองครับอันดับหนึ่งมันคือรถที่พี่หลุยอยากจะครอบครองตั้งแต่สมัยแข่งให้ทีม McLaren Mercedes มันคือรถ NA ที่เร็วที่สุดในโลกตลอดกาลและเจ้านี่ก็คือ McLaren F1 อูม เจ้า McLaren F1 สี Base Silver คันนี้ที่พี่หลุยซื้อในปี 2015 เป็นรถที่ถูกสร้างเป็นคันที่ 37 จาก 64 คันทั่วโลก ด้วยเลขตัวถัง 44 และเจ้าของแรกที่ซื้อก็คือคุณ Herb Chambers หนึ่งในเจ้าของ dealer ใหญ่ Cadillac ในอเมริกา โดยการที่คุณแชมเบอร์ถูกเชิญไปดูโรงงาน McLaren แกก็เลยจัดสักคันติดไม้ติดมือกลับบ้านแหมยังกับแวะโอท็อปก่อนกลับ และมันมากับเครื่อง BMW 7.1 ลิตร V12 NA ที่แรงม้าได้ 618 ตัวกับแรงบิด 650 นิวตันเมตร เพื่อนๆอาจจะฟังแล้วเอ๊ะมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่นี่มันเมื่อปี 1992 หรือราวๆ 33 ปีที่แล้วนะครับทุกคน ถ้าเป็นทุกวันนี้นะครับ McLaren คันนี้เทียบเท่ากับรถเป็นพันม้าเลยครับ และมันสามารถทำ0 100 ได้ใน 3 วิกับ top speed ที่ 386 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่ง top speed ขนาดนี้มากกว่า Boeing ตอง 7 Take Off อีกนะครับทุกคน และแถมถ้าเอา Rev Limiter ออกเนี่ยก็จะกลายเป็น 391 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นแทนเป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกณยุคนั้น และยังคงสถิติรถ NA ไร้ระบบอัดอากาศที่เร็วที่สุดในโลกจนถึงปัจจุบันครับ และเพื่อนเชื่อไหมครับว่าตอนที่พี่หลุยแกแข่ง F1 ให้กับ McLaren อยู่เนี่ยป๋าอัดฉีดพี่หลุยด้วยกันบอกว่า ถ้าเอ็งชนะแชมป์โลก 3 ครั้ง เดี๋ยวจะจัด McLaren F1 LM Prototype ให้ละ1คัน มีแค่ 5 คันบนโลกเองนะเว้ย ตั้งใจขับหน่อย แต่ผลปรากฏว่า แกกลับได้แชมป์โลกตอนอยู่กับแมคคาเรนแค่ครั้งเดียวเท่านั้น นั่นก็เลยทำให้แกต้องหาเงินมาซื้อเองในปี 2015 กับแมคคาเรน F1 ที่ขับไปแล้วกว่า 15,400 กิโล ด้วยราคาจบประมูลที่ 500 ล้านบาทแบบไม่รวมภาษีนำเข้าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราก็เปิด garage พี่ Lewis Hamilton กันไปนะครับ ใครเป็นแฟน Ferrari ใครเป็นแฟนพี่หลุยนะครับ ก็มาคอมเมนต์กันบ้างนะ ดูพี่หลุยตั้งแต่ปีไหนปีไหน ชอบแกแข่งกับทีมอะไรมาก race ไหนเป็น race ที่ตึงตาตึงใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ใครอยากดูเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไรอีกนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับ จริงๆ เพื่อนๆอยากรู้เกี่ยวกับนักขับ F1 คนไหนอีกไหมครับ เผื่อว่าเราจะได้เปิดซีรีส์ Formula 1 ในเล่าเรื่อง 4 ล้อด้วยก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็ผมก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ขอฝากข้าวหอมมะลิตาเสวย <laughs> ไม่หนักเท่าไหร่นะครับ 14 กิโลนะครับ หอมนุ่มฟูราคาคุ้มค่านะครับ กินอร่อยเคี้ยวอร่อยนะครับ จัดไปนะครับ TikTok หรือว่า Shopee แต่ถ้า Shopee เนี่ยแปะลิงก์ไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ไปฝึกเป็นพ่อค้าออนไลน์ครับทุกคนฝากด้วยนะครับโอเค วันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ตามดูคลิปจนจบนะครับ ใครชอบคลิปนี้เชิญกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจพวกเราได้นะไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ